สวัสดีค่ะฟอร์ดแต่ง by แอ๋นค่ะแอนแอนค่ะฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์ค่ะ วันนี้พามาดู Next Gen Wildtrak ขับสีค่ะ ราคาตัวที่ หนึ่งล้านสามแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาท คันนี้สีดำแต่งออกมาสวยและดูดีมากๆเลยค่ะ มาดูว่าคันนี้แต่งอะไรเพิ่มเติมเข้ามาค่ะ กระจังหน้าเลย เป็นกระจังหน้า วี หก Raptor นั่นเองนะคะ แล้วก็สกู๊ปค่ะ เป็นสกู๊ปทรงฟิตใหญ่ๆเลยนะคะ และโลโก้ของเขาเป็นรูปกระทิงนั่นเอง สีขาวตัดกันกับกระจังหน้านั่นเองค่ะ มาต่อที่กันชนด้านล่างค่ะ เป็นของยี่ห้อฮาร์เมอร์นั่นเองนะคะ built-in พร้อมไฟเลี้ยวและไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยค่ะ มีการกระแทกด้านล่างนะคะทำเป็นสีดำนั่นเองนะคะ เปลี่ยนโช้คด้วยนะคะ ปรับได้ถึง แปด ระดับเลยทีเดียว คันนี้ยกถึง แปด นิ้วเลยนะคะ และเปลี่ยนปีกนกด้วยนั่นเองค่ะ มาดูด้านข้างค่ะ ซุ้มล้อค่ะ ไซส์อยู่ที่ หก นิ้วนะคะ เป็นแบบฟันเฟืองนะคะ เข้ากับล้อแม็กมากๆเลยนะคะ ซีรีส์ยางนะคะ สามสิบเจ็ดคูณสิบสามจุดห้า อาร์ ยี่สิบ Offset ลบ สี่สิบสี่ สวยมากๆเลยค่ะ บันไดข้างเปลี่ยนใหม่เป็นของยี่ห้อฮาร์เมอร์ค่ะเบ้ารองมือกันรอยนะคะ กันสาดใส่เรียบร้อยราวหลังคาค่ะ มากับตัวรถรับรับน้ำหนักได้ถึง สามร้อย กิโลเลยนะคะ roll bar ด้านท้ายเป็นของยี่ห้อฮาร์เมอร์ค่ะ เป็นทรงท่อคู่นั่นเองสวยมากๆเลยนะคะ นี่เลยครอบไฟท้ายค่ะ เพิ่มความหล่อนะคะ และฝาท้ายค่ะ Ford สีดำตัดกันกับสีขาวและอะคริลิกนะคะ เป็นคำว่าเรนเจอร์สีขาวค่ะ กันชนด้านท้ายค่ะ เป็นของยี่ห้อฮาร์เมอร์เหมือนกันนั่นเองนะคะ ใส่ครอบรอบคันนะคะ ฝาถังน้ำมันก็ใส่ครอบเพิ่มเติมเข้าไปกันรอยนั่นเองนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจอยากได้ชุดยก แปด นะคะ แต่งได้ทุกรุ่นนะคะ แม้แต่รุ่นอื่นๆ สามารถแต่งได้หมดเลยนะคะ สนใจโทรติดต่อแอนเลย ศูนย์ เก้า แปด เก้า แปด สอง ห้า หนึ่ง หก หก ค่ะ มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นเอกสารถึงบ้านด้วย แล้วก็ไฟแนนซ์ผ่านนะคะ แอนเป็นคนขับรถไปส่งเองเลยนะคะ คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แอนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ